ต่อมานะครับ ในตัวอย่างที่ 3 จะต้องใช้ความต่างศักย์เท่าใด ต่อกับตัวต้านทาน 1 เมกะโอห์ม เพื่อนะครับอ๋อตัวนี้ผิด ขอโทษนะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้า ผ่านตัวต้านทาน 1 มิลลิแอมแปร์ จากโจทย์กำหนดก็คือ เรารู้ตัวต้านทานคือ 1 เมกะโอห์ม R เท่ากับ 1 เมกะโอห์ม หรือคิดเป็น หน่วยโอห์มก็คือ เมกะก็เท่ากับ 10 กำลัง 6 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 10 กำลัง 6 โอห์ม แล้วก็ กระแสไฟฟ้าก็คือ I เท่ากับ 1 มิลลิแอมแปร์ ซึ่งมิลลิเท่ากับ 10 กำลังลบ 3 แอมแปร์นะครับ จากสูตร อันนี้คือสูตรพื้นฐานหนึ่งนะครับ ก็คือ V เท่ากับ IR อันนี้ควรจำได้ ควรต้องจำเลย คือเป็นสูตรพื้นฐาน แล้วก็ ข้อนี้ก็คือหาความต้านทาน ความต่างศักย์เลยว่า คือหา V เรารู้ทั้ง I ทั้ง R เราก็แทนค่าเลยครับ ก็คือ V เท่ากับ I ก็คือ 10 กำลังลบ 3 แอมแปร์ แล้วก็คูณกับ R R คือ 10 กำลัง 6 โอห์ม เท่ากับ ก็จะได้ 10 กำลัง 3 โวลต์นะครับ ความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ หรือ 1,000 โวลต์ นั่นเอง ตอบครับ ข้อพวกนี้ก็เหมือนเป็นข้อพื้นฐานนะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้ มันยังไม่ได้ถึงแบบว่าประยุกต์สักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เบื้องต้นไปก่อนนะครับ ก็คือ ปรับความรู้พื้นฐานก่อน